I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟ้า บ้านของฟ้ามีแม่ น้าที่นานๆทีมา หมาแล้วก็แมวที่กำลังตั้งท้องอยู่ หมาชื่อแดงนั้นอยู่ชั้นล่าง แม่แมวชื่อชิก็อยู่ข้างบนค่ะ
ฟ้า ลูกเอาอาหารไปให้แมวข้างบนทีสิ
ค่ะแม่ มากินข้าวแล้วมามา
สามเดือนผ่านไป
แม่คะแม่คะแมวจะคลอดแล้วค่ะแม่
แม่จะรีบขึ้นไปจ้ะ สองอาทิตย์ผ่านไป
เอ๊ะเราไปหาลูกแมวดีกว่า เบลเรามาหาแล้วนะ มีปลามาให้ด้วย อืม อ้อนเก่งจังโอ้มีเดินตามด้วยน่ารักจัง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกับเบลอีกดีกว่า ฉันไปแล้วนะ ฝันดี
ฟ้า ลูกทำใจดีๆไว้นะ เบลอะโดนแดงกัดตายแล้วนะ
อะไรนะแม่ ไม่จริงใช่ไหมอะ <laughs> เบลจะตายได้ยังไง เมื่อวานก็ยังดีอยู่เลยอะ <laughs>
เมื่อคืนน่ะ แดงมันขึ้นไปที่ห้อง แล้วก็เข้าไปกัดเบลจนตายน่ะ พอแม่มาถึง แม่ก็เห็นเบลนอนตายแล้ว แม่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอะ
ไม่นะเบล อุตส่าห์รักแล้วมาหาเบลทำไมอะแล้วทำไมเจ้าแดงมันต้องไปกัดด้วย <laughs>
สองปีผ่านไป
ขอให้เบลกลับมาหาเราด้วยเถอะสาธุ เออแม่คะหนูอยากได้แมวเป็นของตนเองจะเลี้ยงให้ดีกว่าเก่าค่ะ รอบนี้จะดูแลแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
จ้า ดูแลดีๆล่ะ ลูกก็อยู่กับแมวห้องนี้นะ ถ้าลูกแมวมันลืมตาแล้ว เดินได้แล้ว ฟ้าก็เอาลูกแมวไปเลี้ยงในห้อง แล้วก็ให้อาหารแมวในห้องของฟ้าได้เลยนะ
ได้เลยค่ะแม่
สามอาทิตย์ผ่านไป
น้าเอาตัวนี้นะ น้าชอบตัวผู้อะ น้าจะตั้งชื่อว่าซี่น่ะ
ค่ะหนูเอาตัวนี้คล้ายกับเบลเลย
เบลตัวเก่างั้นเหรอ ได้ยินมาจากแม่ฟ้ามาละ เสียใจที่แมวตายสินะ โอ้โอไม่เป็นไรนะ สัตว์ย่อมมีเกิดแล้วก็ตายอะ ตัวใหม่ก็รักษาดูแลดีๆล่ะ
ค่ะหนูจะดูแลเป็นอย่างดีเลย อืม จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ เอ๊ะชื่ออะไรดีนะบราวนี่ดีไหมนะบราวนี่
เงี้ยว
เอ๊ะบราวนี่เดินมาหาแล้วก็ร้องด้วยน่ารักจังขอกอดที แม่คะตัวนี้หนูตั้งชื่อว่าบราวนี่นะคะแม่
งั้นเหรอลูก
ผ่านไปไม่นานบราวนี่เรียนรู้เก่งจังแฮะ เหมือนจะเข้าใจภาษาคนแต่คงพูดไม่ได้สินะ
แดงเป็นอะไรไปหรือเปล่า ทำไมไม่ยอมกินข้าวล่ะ
อืมมีอะไรหรือเปล่าคะแม่เสียงดังเชียว
แดงน่ะ เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ ข้าวก็ไม่ยอมกินน่ะ
หนูว่ารีบพาไปหาหมอดีกว่านะคะแม่ เอ่อแม่แดงมันอ้วกเป็นสีเลือดอะแม่ดิ้นอย่างทรมานเลยอะ
แดงอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ เราต้องพาไปหาหมอ ให้ดูอาการแล้วล่ะ แดงก็แก่มากแล้วด้วยอะ
เท่าที่ดูอาการแล้ว หมอว่าม่องเท่งแน่นอน
งงั้นขอเอาศพแดงไปฝังที่บ้านเองนะคะหมอ แดง ขอให้ไปสู่สุคตินะ
แดง หวังว่าจะได้พบกันอีกนะ
แม่เอาศพแดงฝังไว้ที่นี่ ฟ้าก็มาไหว้ศพแดงด้วยนะ
ค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูไปหาบราวนี่นะจะไปเล่นกับบราวนี่อ่ะ
จ้า ดูแลเบลนี่ดีๆล่ะ แล้วก็อย่าจับมันมากเกินไป เดี๋ยวมันเฉามือตายอีกนะ
ค่ะแม่หนูไม่จะมากค่ะ แมวของน้านะก็ไปอยู่ที่บ้านใหม่ซะ เราเองก็สนิทกับบราวนี่มากขึ้น เรียกก็มา เวลาเราเข้าห้องน้ำก็ร้องหาทุกทีเลย สงสัยคงคิดถึงสินะ
ฟ้า มาทานข้าวได้แล้ว อย่ามัวแต่เล่นสิ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนกินข้าวด้วยนะ
ค่ะแม่ แม่คะบราวนี่ไม่ยอมกินข้าวอ่ะ ปากบราวนี่มันก็สีดำมีกลิ่นปากด้วยอ่ะ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวแม่เช็คปากนะ มาเร็วมาเร็วเบลนี่ เอ๊ะ ทำไมปากดำจังเลยอะ แล้วเป็นมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะค่ะ
แม่ว่าพาไปหาหมอดีกว่านะ เดี๋ยวอาการจะหนักกว่านี้อะ
ค่ะหนูเป็นห่วงบราวนี่จัง ขอให้บราวนี่ไม่เป็นไรเถอะนะ
จากที่หมอดูอาการแล้ว หมอว่าอาการช่องปากของแมวบวมนะครับ แมวจึงไม่ค่อยกินอาหาร ปากแมวเลยดำครับผม
ช่วยรักษาแมวหนูทีนะคะ ขอร้องละค่ะ
ครับ งั้นหมอขอฉีดยาสลบก่อนนะครับ
ค่ะหมอ
ไม่เป็นอะไรนะลูก เดี๋ยวมันก็หายนะ
บราวนี่นอนนะได้รักษาอดทนไว้นะ อยู่กับฟ้านานๆนะบราวนี่อืม
ไม่เป็นไรแล้วครับ เชิญเข้ามาดูได้เลยครับผม
ผ่าตัดอะไรในปากออกไปอะคะหมอ
ผ่าเอาฟันออกครับ ฟันหักในปากน้องแมวสี่ซี่ครับผม ซีกบนกับซีกล่างครับผม
แบบนี้แมวหนูจะกินข้าวได้ไหมอะคะไม่มีฟันอ่ะ
ถ้าหายดีแล้วก็กินข้าวได้ปกติครับผม ฟันอื่นๆยังแข็งแรงอยู่ดีครับผม
งั้นพากลับบ้านเลยก็ได้หรือเปล่าคะหมอ
ได้เลยครับ
แล้วค่ารักษาเท่าไหร่คะ
พันสองเองครับ
เออลดได้ไหมอะคะหนูมีแค่หนึ่งพันเองอะค่ะไหนจะค่ารถกลับบ้านอีกตกค่ารถแม่เลยได้ไหมอะคะ
ก็ได้ครับ
แม่คะอุ้มบราวนี่ทีค่ะหนักอะแบกนานๆปวดแขนไปหมดแล้วอะ
งั้นแบกคนละครึ่งทางละกัน
แม่คะทำไมนั่งรถต่อเที่ยวเดียวอะคะแล้วมาเดินให้ถึงบ้านด้วยแมวหนูหนักปวดแขนไปหมดเลยอะ
ก็ประหยัดค่ารถไง เงินที่เหลือจะได้ไปซื้ออาหารให้ลูกแมวกินไง ถ้ามันฟื้นขึ้นมาน่ะนะ
อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เอง
หลายชั่วโมงผ่านไป
แม่คะบราวนี่ฟื้นแล้ว
ไหนไหน โอ้เหมือนมันจะเดินไปหาลูกเลยนะ
บราวนี่นอนก่อนเธอเพิ่งผ่าตัดมายังเดินเซอยู่เลย มามานอนกับฟ้าบราวนี่นี่ก็ดึกมากแล้วนะบราวนี่ตื่นได้แล้วมากินข้าวแล้วเมีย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 ว
ย้อนกลับไปทำไมแม่แมวถึงตาย
ฟ้า ลูกเอาอาหารไปให้แมวกินทีจ้ะ
ไหนคะแม่อาหารอ่ะ
อยู่บนโต๊ะไง
เมียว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 มากินข้าวแล้วเมีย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 ว
สามอาทิตย์ต่อมา
ลูกตื่นเร็วเข้า
มีอะไรเหรอคะแม่
ชี้น่ะ แม่เรียกแล้ว ก็ยังเห็นอยู่ที่เดิม พอมาดูใกล้ๆ ก็เหมือนโดนตัวอะไรกัดไม่รู้อะ ชี้ตัวแข็งตายแล้วอะ
ว่าไงคะแม่ชี้เหรอคะหนูไม่เชื่อหรอก
ลูกมาดูศพสิ
โอเคโอเคค่ะกำลังจะไปค่ะแม่คะตัวอะไรมาทำร้ายชี้อ่ะชี้นั่งแข็งเป็นหินเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรมากัดอ่ะ น่าจะงูละมั้ง
งูเหรอคะน่ากลัวจัง
แม่ฝังศพชี้ไว้ตรงนี้แหละ ดินเยอะดี
แม่ระวังงูด้วยนะคะกลัวมันจะมากัดแม่อ่ะ
ลูกไปหาดอกไม้มาโรยด้วยนะ
ค่ะแม่ โอเค ทำแผลเสร็จแล้ว นายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะนายเป็นคนญี่ปุ่นสินะ ฟังฉันออกใช่ไหมะ
เด็กสาวม.ปลายสมัยนี้ใจกล้าชะมัดเลยแฮะ
เอ๋
เธอคิดจะจีบฉันหรือไง
เฮ้ยถ้าเกิดว่านายไปนอนตายอยู่ข้างถนน คนที่สัญจรไปมาแถวนั้นเขาคงจะลำบากอะ ตอนเนี้ยนายกลับไปได้แล้ว อะเอ๊ะ
ฉันอยากจะตอบแทนเธอที่ช่วยฉันไว้นะ
ตตอบแทนงั้นเหรอ
แต่ว่านะ เดี๋ยวฉันจะมาใหม่แล้วกัน หลังจากที่คิดหาวิธีตอบแทนเธอได้แล้วนะ
ไม่ต้องมาอีกเลยก็ได้นะหืมหืมเอ๊ะ หนังสืองั้นเหรอ อืม ถ้าเจอเขาอีกรอบคงต้องเอาไปคืนแล้วสินะ ผู้ชายคนนั้นเหมือนแมวจรจัดอย่างบอกไม่ถูกเลยฮะ ตอนนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ
นี่ไซกะ ไซกะ วันเนี้ยไปนัดบอร์ดกับหนุ่มมปลายคนนึงอะไปด้วยกันมา
เอ๊ะ นัดบอร์ดงั้นเหรอ
อืม มีผู้ชายหล่อๆเยอะแยะเลยนะ ไปด้วยกันมา
ขอโทษนะ แต่ว่าฉันต้องทำงานเย็นนี้อ่ะ คงไม่มีเวลาไปนัดบอร์ดด้วยหรอกนะ
งั้นเหรอ ไซกะเนี่ยทำงานตลอดเวลาเลยเนาะ
ก็นะ ช่วงนี้ต้องเก็บเงินใช้เยอะน่ะ ขอโทษนะ
เห็นเขาลือกันว่าเป็นลูกคุณหนูนี่นะ มันจะเป็นจริงสินะ แต่พ่อของนางหายตัวไปตั้งแต่ที่ล้มละลาย แม่ก็หนีออกจากบ้านไป ทำให้เธอต้องอยู่คนเดียวด้วย เฮ้ย น่าสงสารจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะนะ ปกติแล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่เหงาหรอก แล้วก็ไม่มีเวลามาคิดเรื่องแบบนั้นด้วย
กลับมาแล้วเหรอ
เอ๊ะ มีอะไรเหรอ
เมื่อวานนี้ฉันบอกว่าจะมาใหม่ไง อ่ะ นี่
เอ๊ะ นี่อะไรเหรอ
มันคือตั๋วเวทมนต์สำหรับคนใจดีไง เขียนสิ่งที่เธออยากได้แล้วก็ไปหยอดที่ตู้ไปรษณีย์ ฉันจะช่วยให้เธอสมปรารถนาเอง
เอ๊ะ
ฉันไปแล้วนะ
เอ่อเดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไป อ่ะ นี่ ของสำคัญของนายใช่ไหมะเมื่อวานนายทำหล่นไว้ ฉันเก็บไว้ให้
ขอบใจนะ ช่วยบอกชื่อของเธอหน่อยได้มะ
ชชื่อเอริไซกะ
ไซกะสินะ
สัมผัสได้ถึงไออุ่นจากลมหายใจของเขา ทำตัวไม่ถูกเลยแฮะ เอ๊ะ ข้าวหมดแล้วแฮะ เงินก็จะหมดแล้วด้วย ทำไงดีอ่ะ อ่ะ จริงด้วย มีกระดาษที่คุโระให้ไว้นี่นา ลองเขียนดูก็คงไม่เสียหายอะไรสินะ เอ๊ะ กล่องนี้มาจากไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ มีข้าวกล่องอยู่เต็มไปหมดเลย หรือว่าจะเป็นเพราะที่เราเขียนไปกันนะ คุโระซื้อมาให้เราเหรอเนี่ย โอ้ ส่งมาเยอะแยะเลยฮะ อ่ะ มีกระดาษอยู่ข้างในด้วย
ไม่รู้จักคำพูดโรแมนติกเลยหรือไง จากพ่อมดผู้วิเศษ
<laughs> ขอโทษจ้ะ อืม ลองเขียนไปอีกดีกว่า เลือกดอกไม้ที่เหมาะสมกับฉันให้หน่อยสิ จากไซกะ
ดอกไม้พวกนี้เหมาะกับไซกะที่สุดแล้วล่ะนะ
อ๋อ
ว่าไง
นี่อะไรอ่ะ
ดอกไม้ไง ไม่ชอบเหรอ
เปล่า แต่ว่าทำไมนายต้องหอบมาเยอะขนาดนี้ล่ะ
เยอะที่ไหนกัน ก็เธออยากได้ไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยยอมหอบทั้งหมดนี่เลยเนี่ย
เอ๊ะ
ทั้งหมดดูเหมาะสมกับเธอมากเลยนะ
อืมอืม
งั้นฉันไปละ
เดเดี๋ยวสิ
หืม
อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิ <sighs> เฮ้อชักอยากจะร้องไห้นิดหน่อยแฮะ เวลาได้อยู่กับเขาทำให้นึกถึงไออุ่นที่ลืมเลือนไปแล้วแฮะ
ฉันเกลียดชื่อตัวเองชะมัดเลย
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
แค่ไม่ชอบนะ
ถ้านายไม่ชอบก็ตั้งชื่อใหม่เลยสิ
งั้นเธอตั้งชื่อใหม่ให้ฉันหน่อยสิ
ชื่อใหม่ของนายอะเหรอ อืม
อืม
งั้นชื่อคุโระเป็นไง
ชื่ออย่างกับแมวอ่ะ
ก็นายเหมือนแมวจรจัดอ่ะ
ไม่เห็นจะเหมือนสักนิดเลย เหมือนตรงไหนกันเลยเนี่ย
ก็นายชอบแวบไปแวบมาเหมือนแมวจรจัดที่ต้องการบ้านอยู่อะชื่อคุโระน่ะเหมาะสมกับนายที่สุดแล้วล่ะนะ
ไม่มีชื่อที่ดีกว่าชื่อคุโระแล้วเหรอ
ตอนแรกฉันจะตั้งชื่อนายว่าชิโร่นะ แต่นายเหมือนแมวดำมากกว่าเลยตั้งชื่อว่าคุโระอะ
ไซกะใจร้ายอ่ะ
ฉันไม่ได้ใจร้ายสักหน่อยนะ คุโระ
หืม ไซกะ
นี่คุโระบาดเจ็บมาอีกแล้วงั้นเหรอ
แผลแค่นี้จิ๊บจอยเอง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
แต่ว่าแผลมันเยอะกว่าคราวก่อนอีกนะ ที่บ้านนายไม่ว่าหรือไง
ไม่นี่
แต่เขาก็คงจะเป็นห่วง
เขาไม่มาเป็นห่วงคนอย่างฉันหรอกนะ
เอ๊ะ
พ่อของฉันโดนปลดจากงาน ครอบครัวก็เลยไปคนละทาง
ไม่น่าล่ะ
พวกเขาไม่เป็นห่วงฉันหรอกนะ
นายจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยก็ได้นะ
ฉันชอบเธอนะ ฉันอยากอยู่กับเธอตลอดไป
บาดแผลตามตัวของเขาเยอะกว่าบนใบหน้าซะอีก ฉันอยากจะแบ่งเบาความเจ็บปวดของเขาไว้บ้างจัง
เอริคงไม่เหงาอีกแล้วนะ ฉันจะคอยเอาใจเธอเอง
อืม
อะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาใหม่นะ
อย่าไปมีเรื่องกับใครอีกล่ะ
ไม่หรอกนะ ฉันไม่ไปมีเรื่องกับใครหรอกนะ งั้นไปละ
อืม วันนี้ไม่มีเรียนคาบเช้าสินะ ถ้าวันนี้จะขอเลิกงานเร็วจะได้ไหมเนี่ย
คุณเอริไซกะใช่ไหมครับ
เอ๊ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลลูกชายให้นะ ฉันเป็นพ่อของคาซุนาริไอซาวะ
คาซุนาริ ไอคาวะ ชื่อจริงๆของคุโระงั้นเหรอ
เขาเป็นลูกชายคนโตที่ต้องรับช่วงกิจการต่อจากฉัน ฉันก็เลยต้องกำจัดตัวถ่วงตั้งแต่ต้นลม
กำจัดตัวถ่วงงั้นเหรอ
เธอรู้เรื่องแบบนี้ถึงเลือกคบกับเขาใช่ไหม
อ้าว เอริอยู่งั้นเหรอ
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ห้ามเข้ามาอีก
เอ๊ะ
คุโระต้องเป็นประธานบริษัทคนต่อไปสินะ
เอ๊ะ เอริ
ฉันมันเป็นตัวถ่วงของนาย ฉันมันไม่มีประโยชน์กับนายเลย โลกของเรามันต่างกันเกินไป
เอริ ฉัน
นายมันไม่ใช่คุโระอีกแล้ว นายคือคาวานาริ ไอคาวะคุงใช่ไหมะ
เอ่อ เอริ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามาที่นี่อีก
เอริ คือฉัน
ฉันบอกให้ออกไปไง คนโกหก เราไม่เหมือนกันเลยสักนิด มันไม่ใช่พรหมลิขิต เราแค่ไม่ได้จังหวะเหมาะสมสำหรับเขา ทั้งที่ตั้งใจจะเข้มแข็งตอนอยู่คนเดียวแท้ๆ โง่จริงๆเลยเรา
สามวันต่อมา
เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในกล่องจดหมายกันนะ ฮะ ตั๋วเวทมนต์งั้นเหรอ
เขียนสิ่งที่เธออยากจะได้ลงไป แล้วฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจะคอยเอาใจใส่เธอเองนะ
คิดถึง ฉันคิดถึงนาย
สองอาทิตย์ต่อมา
วันนี้ก็ไม่มาอีกสินะ เอาตั๋วเวทมนต์ไปใส่ไปรษณีย์แล้วแท้
เน่เธอเป็นเจ้าของบ้านนี้ใช่ไหม
ๆนะนายเป็นใครอ่ะ
เรียกผู้ชายที่อยู่ในบ้านเธอออกมาคุยหน่อยเด้
ผผู้ชายที่ไหนกัน
อย่ามาโกหกนะ มีคนเห็นมันมาที่บ้านของเธอ มันกล้ามาซ่ากับพวกฉันมากเลย ฉันจะสั่งสอนมัน
แล้วไงอ่ะ
เอ๊ะ
ทำไมฉันต้องทำตามที่แกพูดด้วย แกไม่ใช่พ่อของฉันสักหน่อย
น้อยใจนี่
ไอ้
โอ๊ย
อย่าเอามือสกปรกมาแตะต้องเธอนะ
ในที่สุดก็ยอมออกมาแล้วสินะ
แย่แย่แล้ว ไม่นะ
เข้ามาสิ
แกนี่มัน
คุโระ
หน่อย เอ้ย
อ้า
เอริไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ทำไมเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะ คนที่บาดเจ็บคือคุโระต่างหากอะ
ยอมเรียกฉันคุโระแล้ว ฉันยอมเจ็บตัวเพื่อเธอ
เอ๊ะ
ขอโทษที่โกหกเธอ เธอเป็นคนแรกที่ดีกับฉันทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย อนาคตที่ฉันอยากจะได้ไม่ใช่ตำแหน่งประธาน แมวจรจัดอย่างฉันสามารถอยู่เคียงข้างเธอได้ไหม
พูดอะไรของนายน่ะ ฉันก็อยากมีอนาคตร่วมกับคุโระนะ
ฉันจะช่วยเธอสมปรารถนาเอง
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงก์แนะนำเลย
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standards, deserve highest standards, reach highest standards without you. 'Cause I know I need highest standards, deserve highest standards, and we'll reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standards. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and we'll reach without you.